สวัสดีค่ะ สบายสบายบ้านนา วันนี้สบายบ้านนามาทำงานนะจ๊ะ
สบายบ้านนา
มาทำงานสบายเด้อค่ะพี่น้อง ติดสติกเกอร์ เบิ่งเด้อจ้า ติดสติกเกอร์กล่องกุ้ง เทศกาลซัมเมอร์เขาเลยปิด เพื่อนร่วมงานกลับไปแล้วห้าคนแล้ว เขาเลยพากันติดอันรับติด market บ่ เขาเอิ้นยี่ห้อ ยี่ห้อกุ้ง กับวันที่กุ้ง ค่ะ งานสบายคัก เฮ็ดกล่องสุดท้ายแล้วจ้ะ นี่ก็สิกลับ ก็บ่แม่นกลับดอกค่ะ สินั่งเอาเวลาอยู่ พากันเฮ็ดไว ห้าหกกล่องมั้ง พากันเฮ็ดอยู่นะ กล่องละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกกล่องมั้ง หกกล่อง พากันเฮ็ดหว่าง 5 โมงครึ่ง เดี๋ยวนี้เวลาบ่ายโมงกว่าๆ บ่ถึงบ่าย 2 ดีดอกจ้ะ ก็สิแล้ว มาติดด้วยนะตะ งานสบายมาก มาติด เบิ่งแต่มือดอกลูก
โอ้ย อย่ามาถ่าย
โซ่ ติดลับซ้ำนี่ล่ะ ชั่วโมงละ 100 กว่า <laughs> ตรงกันข้ามนี้ก็คอนทูเรต ที่ทำงาน หน้าร้อนสวีเดนนะคะพี่น้อง ดอกไม้กะป่งเต็ม เขียวเกลื่อนไปเบิดละ เขียวทางใดก็เขียวไปเบิดจ้ะ เฮ็ดกันอยู่สามคน เพื่อนร่วมงานบักหนึ่งออกไปสูบบุหรี่แล้ว จักหน่อยเขาสิมาเฮ็ดต่อ 500 กรัม 5 ขีด 500 กรัมนะคะ เดี๋ยวมื้อรุ่นสิถ่ายกุ้งให้เบิ่งดอก ยามเฮ็ดงาน อันนี้ไว้แต่แพ็คกุ้งเด้อพี่น้องเด้อ ยายสาครช่วงนี้บ่ได้ลงคลิปมาทำงานค่ะ งานจัก 2-3 เดือนก่อนกลับเมืองไทยกันจ้ะ คนขยัน เงินอยู่กับคนขยันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใครไม่ขยันก็ไม่มีเงินใช้เด้ มีเงินเอ็กตร้าเสริม พอได้ไปซื้อขนมเมืองไทย เบิ่งแต่คลิปเก็บเห็ด หมู่อยู่เมืองไทยจนขี้คร้านแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ งานสบายอยู่ที่เมืองนอก ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่ง ผู้ใดเด้อ ผู้ใดอยากมาเฮ็ดนำก็ได้ บินมา คิดฮอดคิดถึงสุผู้ทุกคน ร่ำรวยเงินทองนะคะพี่น้อง ฝากหวัดดี FC ทุกผู้ทุกคนจ้า สวัสดีจ้า